หาก้อม
โอ้โห
เยอะมันแปลงฟันกูอยู่
คิดถึงหมามากเลย ตัวที่ดุที่สุดให้ดี
ไม่ควรพลาด
อ๋อไม่
ไม่ควรแตก
ครับแล้วมาพบกับผมช่อง บักดรีมมี่ นี่สวัสดีครับแล้วมาพบกับผมช่อง
โคตรหลุดอ่ะ
บักดีมู วันนี้เราจะพาทุกคนมากินหมึกสายช็อตตัวละ
ไม่สาย
50 บาท
หมาคอกี้
ไม่สายไม่สายนะเพราะว่านี่บ่ายแล้ว
เฮ้ย บ่ายแล้วนะบ่ายแล้วก็แสดงว่า
เป็นหมึกบ่ายแทน
มันจะเป็น feel ง่วงๆหน่อย
เป็นหมึกบ่าย
นั่นไงหมึกเรา
ใส่
โอ้โห
เอา
ถ้าเป็นช็อตก็ตัว50
กินแบบ
แล้วเรากินแบบนี้ได้เลยเหรอครับ
กินเลยนะพี่
ก็ได้ซาซิมิก็ได้เอาซาซิม
จริงเหรอ
เอาซาชิมิครับ
ิ
เอาตัวไป
ก็เอา4ตัว200อ่ะ เอา4ตัว
ใส่จานเดียวกัน
ใส่จานเดียวกันเลยครับ
แล้วมึงสายกินแบบเป็นช็อตก็ได้เหรอครับ
ได้ถ้า
แต่มันจะ
ถ้ามึงไหวอ่ะ
คนจะกิน
มันเกาะคอดีหมีเลยนะ
เขาไม่มี
ขอลองได้ปะ
ประกันให้นะ
ขอลองได้ปะ
ตัดปากออกให้มันก็จะไม่กัด
เอาตัดเปล่า
โอ้ยงั้นผมขอลองได้ไหม
แล้วก็ช็อตอีกตัวหนึ่ง
ก็ซื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
เอาเพิ่มช็อตสายอีกตัวหนึ่งครับพี่
ขอ เขารอคุณอยู่นะครับ
เราทำอะไรครับ
อันนี้อ่ะเอาปากออก
เอาปากออกอ๋อ
เอาตัวที่ดุที่สุดให้ดี
จัดไปตัวไหนดุดุพี่จัดมาให้ผมเลย ตัวที่ดุที่สุดในบ่อขอเป็นตัวเล็กๆนะพี่
ดูสุดเนี่ย
พี่ทำประกันยาจ่ายประกันแล้วใช่ไหม
ใส่แล้ว มันกินได้แน่นะครับ
ได้
ปวดโอ้ย
มันจิ๋วๆไปหน่อยนะ
แค่ 4ตัวเท่าตัวเมื่อคืนเราตัวนึง
ของเราไซส์ดันโลอ่ะ
โอ้โห
ดันโลเลย บอกเลยของเราไม่ธรรมดา
ปลาหมึกสายตกไงอ่ะ
หมึกสายก็ตกแบบ
ไม่รู้อ่ะ ถามพี่เขา
มันจะลอยขึ้นมาเป็นสายนะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เป็นพุ่มๆ
ให้ความรู้ท่านผู้ชมมั่วๆอีกแล้ว
แล้วเราต้อง โยนไปเกี่ยวมันมาให้ได้
แล้วมันจะอยู่ที่ไหนมันไม่อยู่แบบกับ
เหนือน้ำขึ้นมาเหนือน้ำตัวดำๆในทะเล
ไปหาที่ไหนอ่ะ
ต้องออกอีกคืน2 ทุ่ม
2 ทุ่มไปเจอกันนะคืนนี้ ถ้าใครอยากเจอหมึกตัวใหญ่ก็ไปดูคลิปนี้ได้ครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ ผมซื้อหวย เลขอะไรอ่ะซื้อเลขอะไรอ่ะ
บอกไม่ได้
โอ้โหพี่ก็ซื้อเลขอะไรไป
ซื้อรางวัล
โอ้โห
จบ
เอาถ้าคุณได้รางวัลที่หนึ่งคุณให้ผมเท่าไหร่
จะกลับมาตามหาป้าก่อน
ได้
คุณพี่ชื่อว่าอะไรครับ
ขั้นกระได
ขั้นกระไดคุณพี่ขั้นกระได
ตลาดขั้นกระได
ขั้นกระได
ตรงนี้อ่าวน้อยตรงนู้นขั้นกระได
โอเค
ห่างจากนี้3
ชื่อพี่เขาค่อนข้างที่จะยาวนะคุณพี่ขั้นกระไดตรงนี้อ้าวน้อยค่อนข้างที่จะไกลไม่มีเลขเลยงวดนี้
ดวงจะถูกขึ้นมาซื้ออะไรก็ถูก
เออ
โอ้โห
รางวัลได้
อันนี้จริงนะ
คมกริบยิ่งกว่าบาทมีด
มา
เอารางวัลที่ส่งไปนะ
โอ้โห
ผมรางวัลไหนก็ได้มันถูกอะ
<laughs>
ผมขอ2ตัวก็ได้
อะไรก็ได้
ผมไม่โลภมากหรอก
รางวัลไหนก็ได้ก็ให้ถูกรางวัล
จริงแต่ผมไม่ขอเลยเลยใครถูกรางวัลก็แบ่งผมด้วย นี่ welcome drink มาละเอา คนละช็อต ช็อตหมดแก้วนะ
เหี้ยอะไรนะ
ไป ยอดหมดจริง มาแล
งาพร้อม้กันมันจะดิ้น
ว
โอเค
ได้เลยครับ
โอ้ยลาดแล้วค่อยดิ้นลาดแล้วค่อยดิ้น
โชยุกับน้ำมันงาพร้อมกันราด
เราต้องราดอะไรนะครับมันถึงจะดิ้น ราดพร้อมกันแล้วน้องจะเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยว แจกอาวุธครับ
ครับรสลาดดิ โอ้ยหอมน้ำมันงา
จริง
คนละอัน
สองไป
Enjoy ครับเบบี แต่อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย ลองกินแบบไปจิ้มน้ำจิ้มเนี่ย
ติดเหงือกเลยอ่ะ
อร่อย
ติดเหงือกอ่ะ ขอกินแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อน
ติดเหงือก กินมันไม่ได้ติดเหงือกนะกินหมึกก็ติดเหงือก กินเนื้อติดฟัน
กินทั้งมันกินทั้งเปลือก
มึงดิ้นเหรอ
ติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันเราประหารชีวิตของน้องมาแล้วเราต้องขอบคุณน้องนะครับที่ยอมสละชีวิตให้พวกเราได้กินกันนะครับวันนี้ ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้ข้าวทุกอย่างอาหารทุกเม็ดอย่ากินทิ้งว่างเป็นของมีค่าชาวนาลำบากลำบากหนักหนาสงสารบรรดาเด็กตาดำๆกิน เนี่ย กูพูดไปอ่ะ มันยังไม่ออกจากเหงือกเลย
มันดูดลิ้นเลย ไม่ถึง24 ชั่วโมงเลยนะ ถ้าไม่แดกของสุกเลย เฮ้ยนี่วาซาบอยู่ตรงนี้วาซาบ
อะไรอันนี้คือเราทำอะไรครับ
อันนี้อ่ะเอาปากออก
เอาปากออกอ๋อถ้าเราไม่เอาออกเขาจะกัดปากเราครับ
มันจะ ใช่
เป็นรูไหมครับถ้ากัด อันนี้คือซาซิมิของผมเลยไหมเนี่ยพี่ อุ้ยเอาแล้วช็อตไปแล้ว มาแล้วช็อตมาแล้ว เอาไปช็อตได้เลยเอ้ยเอามาช็อตได้เลยมันกินยังไงครับเนี่ย
เอาส่วนไหนลงก่อนพี่ส่วนไหน
เอาจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม
ส่วนไหนเข้าปาก
เอาหนวดลง
อุ้ยมันหงายโอ้ย
เฮ้ยจะ
โอ้ยมันดูด
จับตูด
แต่ที่ตูดหมึกแล้วครับ
ตูดหมึกไม่ใช่ตูดคน
อ๋อ โอ้ยทำไมมันเหนียวจังเลยอ่ะ
มึงคุยกับมันก็ดิแกล้งๆก่อนทำเป็นคุยก่อน
หนู ดูดิ
จับที่ตูด
เฮ้ยมันดิ้นได้
เอา
อุ้ยดูดิ ดูดิ
ยังไม่กล้าแดกจริง
เฮ้ยใครจะไปกล้ากินนะแบบเนี้ย ฮะ
จับตูดแล้วก็จิ้ม
คุยกับมันก่อนคุยกับมันก่อน
จับตูดแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มอย่างงี้
จับตูดมัน
จับตูดมัน จับตูดมันก่อนเดี๋ยวก่อนต้องจับตูดมันก่อนก่อนนะ
นี่ไงขอตัวดุๆไอ้สัตว์โคตรดื้ออะ
ก่อนนะ โอเค
เหี้ยได้เด็กหลังห้องมาได้หมึกหลังห้องมา
น้องออโต้พุท โอ้ยมันดันผมงี้แล้วจับตูด
จุ้มไปเลย
นั่นแหละจับอย่างนั้นแหละ
จับตูดแล้วจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มลงไป
จับตูด
โอ๊ยกูลุ้น
เดี๋ยวก่อนดิ <laughs> เป็นแหมไม่ได้เป็นคนกินในลุ้นจังเลย
เดี๋ยวน้ำจิ้มตามทีหลังเลยปะกัดไปเลยไปเฮียกรองน้ำจิ้มทีหลัง
เดี๋ยวก่อนนะผมจะลูดเขาก่อน
รูดไม่ได้หรอกต้องจิ้มลงไปทั้งมืออย่างนั้นเลย
มืออย่างนี้เลย
ใช่
ขอโทษนะน้อง
เฮีย
พี่ไม่เคยกินพี่อยากลอง
ลูกทะเลยังไม่กล้าแดก
ไปแล้วไปแล้ว
ว้าว พอแล้ว
ไปแล้ว
โอ้โห
นาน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 
เฮีย
เฮ้ยเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยว เคี้ยว ร็ว
เหี้ย
ไอ้เติ้ล
หากล้อง หากล้อง
น้ำจิ้มเลย
คนอีสานมาทะเลครั้งแรก โอ้ยกินเป็นลาบเลยอ่ะ
ไหนอ้าปากให้ดูดิอ้าปากให้ดูดิ เอ้ยดูดปากปะ
ดูดปากมาดิ
กระโดกตาม
ผมเคี้ยวไม่ออกอ่ะ
เคี้ยวพร้อมน้ำจิ้ม
กระโดกตาม
คุณมันรู้สึกแบบว่ามันเคี้ยวก้านหนังยางใหญ่ๆอย่างเงี้ย คือมันเคี้ยวไม่ออก
แล้วใครเขาแดกเป็นหมึกช็อต ไม่ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยโคตรโหดอ่ะหากล้อม โอ้โห คนจังหวัดไหนนี่เฮ้ยน้ำหมึกออกหวานแล้วซิมต่อ
โอเคกินก็ละ
อร่อยไหม
อร่อย
ต่างกับหมึกกล้วยไหม
หมึกกล้วยอร่อยกว่าอย่ากินเลยหมึกสายไปกินหมึกช็อตกล้วยเถอะมันเคี้ยวแบบว่า
ให้กินอีกเหรอไหม ตัวเดียวในชีวิตพอ
ชีวิตต้องมาทำอะไรแบบนี้วะ ความรู้สึกแรกในชีวิตโคตรเปิดประสบการณ์ชีวิตนี้ขอกินแค่ครั้งนี้แหละครั้งเดียวพอที่นี่ที่เดียวเพื่อนผมอยากลอง
ไม่กล้าวะเฮีย ไม่ใช่
แบบช็อต เอาเท่าเมื่อกี้แหละพี่
เอ้ยกูไม่กินนะ
เอาตัวที่ใหญ่ที่สุด
โอ้โห
หมึกสายหนึ่งตัวแบบสดๆคุณเติ้ลเขาอยากลองครับทุกคน
ไปกลับบ้านเถอะไปพวกมึงอะ ทำอะไรเนี่ยไม่เอาไม่กิน
พี่เติ้ลเขาอยากลอง
เหี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้วิ่งไม่ได้
เดี๋ยวให้เขาลองดูว่าเป็นไง
กันดูแล้วกัน
เอาคนละตัวหอยเติ้ลด้วยเอามาอีกตัว
เอาสองตัวเลยพี่ครับ
ตัวเล็กสองตัวเลยพี่
สองตัวเล็กเลยครับ
เอ้ยกินด้วย
มีคนมันอยากลองของเว้ยมีคนมันอยากลองของเอ้าคุณต้องย้ายมาอยู่หัวโต๊ะถ้าเป็นแบบนี้
ผมลูกคนเดียวครับแม่อยู่ต่างประเทศมีอะไรต้องส่งข่าวถึงแม่กูด้วยนะ
ได้ enjoy
ลูกคนเดียวนะ
ลองมาลองกิน
มึง
แล้วมันกินได้จริงเห
ไง
นั่น
รอ
กินได้จริง
แล้วมาชวนกูทำไมเนี่ย
ไม่มึงอ่ะ
กินได้จริง
เป็นคนพามาแน่
กูไม่เคยกินตัวนี้เลยไม่เคยเจอตอนแรกเรานัดกันว่าเป็นกุ้งมังกร
เอาดิ
แต่กุ้งมังกรเมื่อคืนไม่ขึ้นเรือ
กินอันนี้จะโดนดราม่าปะเนี่ย
เหลืออะไรอ่ะ
หมึกช็อตเขายังดราม่าเลยอันนี้หมึกสายอ่ะ
เขาก็มีชีวิตของเขา
ดูน้องดิ้นสิ
เออ
มึงดูกูดิ้นไหม
ถ้ามีคนมากินพ่อกินแม่คุณอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห
คุณจะรู้สึกดีไหม
ขอ
เป็นเอเลนเหรอไอ้เฮีย
ซื้อ
เขาก็มีลูกนะ
มาสองตัวกูกินเสร็จปล่อยลงน้ำไม่เอานะ
จะไม่ทิ้งอาหารอยู่แล้วเพราะว่านัดรักโลกรักธรรมชาติ
แต่มึงกินหมึกดิ้นนะ
กิโลอะ
ทำแบบนี้มันเป็นการส่งเสริมธุรกิจชุมชนนะครับน้องๆชาวบ้านก็
โอ้ย
ใช่
มีรายได้
ใช่
เศรษฐกิจมันก็เดินได้หมุนเวียนนะครับอย่าดราม่านะครับ
เอาดิ
ใช่
เดี๋ยว
เราอุดหนุนชาวประมงพื้นบ้าน
น้อง
เล็กที่สุดเลยพี่
น้องตัวเล็กหมด
เอาเพิ่งเกิดเมื่อวานเลยอ่ะ
กูเห็นไม่เล็กนะ
ไม่ใช่พี่ตัวนั้นไม่ใช่
อุ้ยอุ้ยตอนนั้นเด้งเร็วตอนนั้นเด้งเร็วพี่
ตัวละโคตรดื้อ
ตอนนั้นดิ้นเร็วตอนนั้นดิ้นเร็ว
แต่เด็กหลังห้องอีกแล้ว
ตัวละหอยเติ้ล
เอาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้มาแล้
จับดิ
ว
จับดิ
ให้เลือกก่อนอ้าวสุภาพสตรีเลือกก่อน
เฮ้ยฝาแดงของใครอ๋อ
ไหนอ่ะ
ให้สองตัวสุภาพสตรีเลือกก่อน
สองตัวเลย สองตัวอย่างนี้นี่เลย
โอ้ยตัวนั้นตัวเล็ก
โอเค
มึงจะโลโอ้โหคนดื้อตัวเล็กคนดื้อ
อีที่ห้อย แม่งห้อยโหนเล
โคตรสดอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเอาหนวดมาเลยเอาดิ
ดูดิ อยากโดน
อุ้ยจะออกมาแล้วจะออกมาแล้ว
อยากโดน
อุ้ยเปิดฝาเองเลยโอ้โห
เอาไปเลยเอาตัวดื้อไปเลย
เอาแล้ว เขาบอกว่ากินฉดกินฉันทีกินฉันทีเอาเร็ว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 
กินพร้อมกันเหรอ
เฮ้ยมันดื้อไม่กล้าจับอ่ะ
เร็ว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  จับหัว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 เอาต้นเอาไป
อุ้ย นะจับเลยเดี๋ยวก็ชินแป๊บเดียว
เอา มา
ยี่อะไรกัน
เดี๋ยวใจเย็น
ไม่กล้าจับอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งถือ
เอากาดนะ
ถ่ายใช่ปะ
เออ เดี๋ยวถ่ายรูปให้เดี๋ยวถ่ายรูปให้
บ้านเก็บโทรศัพท์ให้หน่อยดิ
ถ่ายรูปให้ถ่ายรูปด้วย
แล้วกูถ่ายวิวอะ
เอาไงอ่ะเอาตรงไหนเข้าก่อนวะ
เอาดิ ตรงไหนก็ได้
จริงปะเนี่ยพี่เอาตรงไหนเข้าก่อน
หนวด
เอายัง
เอาเลย เฮ้ยเอาให้เห็นหน่อยดิเอาดูหน่อยดิเออ
โคตรหลุดอะ
มันง่ายมากเลย
เป็นไง
เยอะมันแปรงฟันกูอยู่
ดูดิ
แดกหินปูนอยู่
เดี๋ยวยิงฟันดูดิ
อืม
ยิงฟันดูดิ
เรื่องความไม่ออก
เป็นไงรสชาติเป็นไง
เหนียว
สุดปะ
เหนียว
อุ้ยดังกึบเลย
พี่ขอน้ำมันงาถ้วยเล็กหน่อย
มากิน
เฮ้ยลองน้ำมันงาก่อนเดี๋ยวน้ำมันงาตาม
กดหยุดไม่ได้
ทำไงอะ
มาแล้วน้ำมันงา
ออกเลยกดออก
ทำไงอะ
อ่ะคนละครึ่งให้กินก่อนปัง
มันเป็นไงเนี่ยกดล็อกแม่งเลย
อร่อยดิ
โอ้โหน้ำมันงาโคตรอร่อยอ่ะ
อร่อยดิ บอกแล้วบอกแล้วมันอร่อย
เอาเลยท้องไส้กูไม่ค่อยดี
เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลอีก
เออก็รู้
เดี๋ยวตัวฮอต
ง่ายการ์ดป่วยง่าย่
นี
ถ้ากู
ปรบมือให้นักโทษชายและนักโทษหญิงครับกับการกินปลาหมึกครั้งนี้
หัวยังอยู่เลย
เชิญ
อร่อยเหรอ
อร่อย
อร่อยแบบแปลกใหม่มันเป็นรสชาติที่แปลกใหม่มันเปิดประสบการณ์ใหม่เรามีชีวิตสักชีวิตหนึ่งเราควรลองอะไรที่ใหม่ๆ
เปิด ซื้อเอ็กซ์เหรียญ
ใช่
50 บาทด้วย
ใช่ ค่าเสือกมันแพง ไม่ค่อยดำนะปกติ คุณรู้สึกกินครั้งนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไงครับ
ไม่ควร
ไม่อะไรนะ
ไม่ควร
ไม่ควรพลาด
อ๋อไม่
ไม่ควรแดก
<laughs> ชอบไหม
จัดมาใจแล้ว
ใจ
ไต่มาเลยครับ
คือคลิปนี้ผมบอกก่อนเลยนะไม่มีการวางแผนว่าเราจะมาทำอะไรกันคือเราเห็นอะไรอยู่ตรงหน้าเราก็จัดเลยเอาเลยทำเลย
ไต่มาเลย ไต่ทะเลมาเลย
พอดีเลย4 โมงก็แดดลงแล้วเล่นน้ำอ่าวมะนาว
นี่บอกกินกันเขาเยอะมากไม่มีการเตรียมไม่รู้เลยว่าจะไปอะไรมาถึงก็ไต่ตามทะเลเนี่ยมีให้ทำหมดเลย
เออ มาจ่ายตังค์
ไม่มีตังค์
อ้าวพี่ครับไม่มีตังค์จ่ายครับ
โอ้โหแดกเยอะด้วยพี่บอกไอ้เหี้ยหมึกเกือบหมดตู้
พี่ครับทำงานอะไรทดแทนได้บ้างครับ
ออกเรือ3 เดือนละ
กูโทรยืมแม่ไง
เป็นลูกเรือ3 วันอ่ะ
ผมไม่ว่าทำหมึกทำงานช่วยได้ไหมครับ เป็นผ่อนจ่าย ได้ไหมครับ เดี๋ยวจับหมึกให้
ได้
จัดไปเอ้ยเราได้งานทำแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะพาไปออกเรือ
โอ้โหยาวๆเลยว่ะ
เพื่อ ชดใช้ค่าอาหารของเราวันนี้
พวกกูยืมแม่ดีกว่าไม่อยากนั่งเรือ
หมดเท่าไหร่นะคุณพี่
350
350ราคาโคตรดีใครอยากกินที่นี่ที่ไหนครับคุณพี่
ข่าวตามมงไล่ค่ะ
เขาตามองไล่ขับรถมาแล้วหมึกช็อตตัวละแค่50 บาทหากินที่ไหนไม่ได้แล้วประจวบคีรีขันธ์ทุกคนต้องมาร้านชื่อว่าอะไรนะพี่
ไม่มีชื่อนะ
ไม่มีชื่อครับ
ร้านลับร้านลับ
ร้านลับๆเกาะไม่ใช่เกาะประจวบคีรีขันธ์นี่หน้าร้านเป็นอย่างนี้เรียวๆเลยนี่เขาจะเขียนว่าหมึกช็อต50 บาท คุณมากันได้เลยแล้วจะเจอพี่พัดนั่งแล่อยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
พี่พัดบอกผมว่าเคยกินหมึกสายแต่ไม่เคยกินหมึกสายแบบช็อต เป็นแม่ค้าที่จริงใจที่สุด
เจ้าของร้านยังไม่เคยกินเลย
ต้นจะเลี้ยงเหรอ
แล้วจ่ายก่อนนะลุงจะจ่ายก่อน
เลี้ยงให้ได้ปะล่ะ อ๋อเป็นป่าได้ไหมอ๋อคุณออกให้เลยเหรอเนี่ย
เฮียต่อหน้ากล้องด้วย
สุดจัด ป่าเติ้ลเขาสปอนเซอร์นะครับกับมือนี้ขอบคุณมากครับ
ใช่เหรอวะบ่อย
เหมือนเคยเห็น
จำเขาได้ใช่ไหมคือคนนี้เขา
พาสาวมาบ่อย
คนติดตามผู้ติดตาม5 ล้านในช่อง YouTube
ใครตามกูมา5 ล้าน
<laughs>
ตามไปด่า
แล้วคนนี้เขาพาสาวมาไม่ซ้ำหน้า
ใช่ความสามารถเขา
มากับคนอื่น
ไปเลย
ใช่มากับคนอื่น
รีบไปเลย
คือพาที่เขาห้อยอยู่บนคอเนี่ยเขาห้อยขุนแผนแสนสเติ้ลเป็นไง
คุณฟ้องคุณฟ้อง
ขุนฟ้องเหรอเอ้า
เอ้า
ขุนฟ้องขุนมาทำอะไรที่นี่
กูคนประจวบ
เอ้า
แกกลับบ้าน
คนประจวบสำหรับวันนี้กับการกินหมึกก็
ครับ
ผ่านกันไว้เพียงเท่านี้แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง
กินหมาคลิปเราไปกินหมา
จัดดิเนื้อหมาสดๆเจอกันในคลิปต่อไปกับบักดรีมมี่ครับผมแล้วขอบคุณมากครับที่รับชมมาถึงตอนสุดท้ายขอบคุณครับ
ไม่กินเป็นเป๊ะ ไม่ได้นอนเลย